เอ่อ การก่อกวนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้ และคุณเองก็น่าจะรู้ แต่ดันไม่ทำตาม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไม เพราะฉะนั้นหยุดได้แล้วนะคะ แต่ถ้าคิดไม่ได้ก็เดี๋ยวจะบอก เอ่อ ทางทีมงานให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สิบแปด นี่จูจะจะอะไรก็สักอย่าง <laughs> report ให้แล้วหนึ่ง ใช่ค่ะ บางทีเราก็ต้อง report นะคะ ไม่ทราบว่าสแปมมาทำไมเหรอคะ จริงๆเขาอาจจะว่างนะทุกคน ว่าฉะนั้นก็ปล่อยไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังนะคะ ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ ขอเสียงไล่แบบผู้ดี เออ ผู้ดี ผู้ดี เอ่อ ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าต้องการอะไรเหรอคะ มาสแปมแบบนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะปิดไลฟ์แล้วก็ report นะคะ แล้วก็อ๋อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แต่ว่าเสียดายนิดนึงที่อาจจะ เอิ่ม คิดไม่ถึงว่าแบบจริงๆแล้วสิ่งแบบนี้ไม่ควรจะทำ เดี๋ยวจะบอกทางทีมงานให้ด้วยนะคะ ซึ่งการ เอ่อ การก่อกวนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้ และคุณเองก็น่าจะรู้ แต่ดันไม่ทำตาม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไม ไปดีมาดีนะคะ บ๊ายบาย อ๋อ อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นนะคะ มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นหยุดได้แล้วนะคะ แต่ถ้าคิดไม่ได้ก็เดี๋ยวจะบอก เอ่อ ทางทีมงานให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บอกไปแล้วค่ะทุกคน บอกไปแล้ว <laughs> ฟาด เดี๋ยวฟาดเลย ส่งไปแล้วค่ะ บล็อกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่พอดีว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ตอนแรกก็ยังไม่หนักค่ะ แต่พอมาสักพักหนึ่งมีช่วงที่ปึกปึ้งปึ้งปึ้งเลย ก็เลยแบบว่า อ่ะ โอเค ได้เลย จัดให้ ได้ค่ะ เดี๋ยวแจ้งแอดมินแอปให้นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีใช่ค่ะ <coughs> สวัสดีทุกคนที่สายการบินทุกท่าน ในขณะนี้เวลา สิบสาม ไม่ใช่ ในขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีกี่วินาทีไม่อาจทราบได้ ในตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวขึ้นสู่ จิ๊บจิ๊บแอร์ไลน์ เพราะในตอนนี้เรากำลังจะปิดไลฟ์นะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาดู เอาให้ครบชั่วโมงใช่ค่ะครบไปแล้วนะคะ ซึ่งขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด